คู่รักดาราดัง เผยเคล็ดลับครองคู่ หลังครบรอบแต่งงาน แปด ปีลูก สี่ คน เคล็ดลับครองคู่ไม่เอาสามีเป็นเพื่อน นับว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของบีมกวี ตันจรารักษ์ และออยอติพร พร้อมลูกรักทั้ง สี่ คน เราจะเห็นโมเมนต์อบอุ่นของครอบครัวพวกเขา และแม้ว่าจะลูกสี่แล้ว แต่ก็ยังเติมความรักใส่ใจกันและกันตลอดเวลา ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์เรื่องชีวิตคู่ ครองรักยาวนานที่ครบรอบแต่งงาน แปด ปีแล้ว สาวออยเผยว่าบางคนอาจมองว่าคู่ตนคือเพื่อนกัน แต่ความรู้สึกของเธอเองไม่เคยปฏิบัติกับบีมเป็นเพื่อน เพื่อนคือเพื่อน นี่คือสามี อะไรที่สนิทจนเป็นเพื่อนจะไม่ทำ เพราะมีความเกรงใจให้เสมอ รักษาน้ำใจและไม่เคยทะเลาะกันเรื่องใหญ่เลย หนุ่มบีมบอกต่อว่า ออยเป็นออยมาตลอด ซัพพอร์ตตนดีให้กำลังใจ ให้แนวคิดดีๆอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน คู่ตนจะเป็นคู่ที่ซัพพอร์ตกันไปมา มองหน้าก็รู้ว่าคิดอะไร และเอาใจเขาใส่ใจเรา